สวัสดีครับ คลิปนี้จะตั้งค่าป้ายฉาก Backdrop ขนาดมาตรฐาน สามคูณสาม เมตร แบบหน้าตรงด้วยโปรแกรม Illustrator นะครับ ป้าย Backdrop ถือเป็นการโฆษณาที่คุ้มค่ามากนะครับ การพกพาไปก็สะดวกนะครับ จะเห็นอยู่บ่อยๆตามงานออกบูธหรือว่าไม่ก็เขาก็จะตั้งโชว์ที่ในบริษัทนั่นแหละครับ หรือว่าตั้งโชว์ณจุดขายนะครับ ซึ่งขนาดมาตรฐานก็มีขนาดตามนี้เลยนะครับ มีแบบหน้าตรงและก็หน้าโค้งที่ความสูงตั้งแต่ หนึ่งจุดห้าห้า ถึง สองจุดสาม เมตรนะครับ แล้วก็ความกว้างตามนี้นะครับ ไล่ไปนะครับ <coughs> แต่ขนาดของ Backdrop ขนาด ชื่อที่เรียกกับขนาดจริงๆของ Backdrop นะครับ แล้วขนาดในการออกแบบก็จะมีความแตกต่างกัน ก็คือเหมือน สอง สามคูณสอง หรืออะไรพวกนี้นะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วกับ หน้างานเนี่ยมันจะต้อง ใหญ่กว่านั้น เพราะว่ามันจะต้องมีส่วนที่อ้อมไปด้านหลังอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ หนึ่ง เมตรเท่ากับ หนึ่งร้อย เซนนะครับ มาตราส่วนนะครับ ความละเอียดที่เราจะใช้ก็คือ หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ พิกเซล นะครับ อันนี้เราจะสร้าง ขนาดงานที่เท่ากับ หนึ่งต่อหนึ่ง ก็คือไซส์งานที่จริงๆเลยนะครับ อันนี้คือตัวอย่างงานนะครับ ที่ว่ามันเป็น ที่พี่ไปดาวน์โหลดมานะครับ แบบอันนี้คือ backdrop หน้าตรงนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าเนี่ยที่มันอ้อมไปด้านหลังเนี่ยครับ แล้วอันนี้ก็เป็นแบบหน้าโค้งนะครับ ทีนี้ป้าย backdrop backdrop ที่จะทำนี้นะครับ มีขนาด สามคูณสาม เมตร สามคูณสาม เมตร ความสูงก็ สองร้อยสามสิบ เซนนะครับ แล้วก็เนื้อที่ทั้งหมดก็จะเป็น สามร้อยห้าสิบเก้า เซนนะครับ ตรงนี้ซ้ายขวาจะเป็นพื้นที่ที่ สี่สิบ เซนเนี่ย จะเป็นพื้นที่ที่ว่าเป็นความโค้งนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ที่ว่าด้านหน้าที่แสดงภาพเวลาเรา ออกแบบก็ต้องคำนึงถึงตรงนี้ด้วยนะครับ แต่เวลาเราแบ่งหน้างานนะครับ เราจะแบ่งไฟล์ Artwork ขนาด สามห้าเก้า เนี่ย เป็น ห้า ส่วนนะครับ ส่วนที่หนึ่ง หกสิบเจ็ด เซน ส่วนที่สอง เจ็ดสิบห้า เซน ส่วนที่สาม เจ็ดสิบห้า เซน ส่วนที่สี่ก็ เจ็ดสิบห้า แต่ส่วนที่ห้าก็เป็นเหลือ หกสิบเจ็ด นะครับ เราก็ไปดูการตั้งค่ากันเลยนะครับ ไปที่ไฟล์แล้วก็ New นะครับ นี้เราก็เลือกสร้างที่ หกสิบเจ็ด ความสูง สองร้อยสามสิบ Color Mode ซี เอ็ม วาย เค นะครับ Raster Effect Medium หนึ่งร้อยห้าสิบ พี พี ไอ นะครับ แล้วก็คลิก โอเคนะครับ เมื่อเราได้หน้างานมานะครับ เราก็มาที่ตรงนี้ครับ Artboard Tool นะครับ แล้วก็ไปคลิกตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้ ก็เอามาวางไว้นะครับ มากำหนดค่าตัวเลขตรงนี้เป็น เจ็ดสิบห้า นะครับ เจ็ดสิบห้า แล้วก็ Enter เมื่อ Enter แล้วเราจะเห็นตรงนี้มันเกยๆกันนะครับ เราก็จับนะครับ เลื่อนนะครับ จากนั้นเราก็เลือกอีกนะครับ เป็น New Artboard อันนี้เราก็ต้องดูค่าตัวเลขนะครับ มันก็ยังอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า อยู่ แล้วก็ไปกดมา New New มันอีกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็วาง เจ็ดสิบห้า เหมือนกันนะครับ วาง แต่อันสุดท้ายมันจะอยู่ที่ หกสิบเจ็ด นะครับ เราก็กดตรง Artboard ตัวแรกเนี่ยนะครับ แล้วก็กด New Artboard นะครับ จากนั้นเราก็วางนะครับ อันนี้มันจะวางเลยเลยนะครับ เลย Artboard ไป เราก็สามารถจับขยับมันมาได้นะครับ เนี่ยครับ พยายามวางแล้วก็ ขยายดูนะครับว่ามันทับมันอะไรกันไหม มันเกยกันไหม หรือว่ามันไม่เสมอกันก็ทำให้มันเสมอกันนะครับ ในการ ตั้งค่าเสร็จเราก็ออกแบบงานได้ตามที่เราต้องการนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ พื้นที่ตรงนี้ สี่สิบ เซนนะครับ ทั้งซ้ายและขวาเนี่ย จะต้องเป็นมุมที่อ้อมไปด้านหลัง เพราะฉะนั้นถ้า จะวางอะไรเนี่ย ถ้ามันเป็นเบอร์ติดต่อหรือเป็น คิว อาร์ code อะไรไม่สมควรที่จะมาวางตรงนี้นะครับ สมควรที่จะใช้พื้นที่แถวๆนี้ หรือว่าเนี่ยนะครับ พื้นที่แถวๆตรงนี้นะครับ สำหรับการเซฟไฟล์นะครับ ถ้าเรา Export ได้เป็น JPEG ก็ได้นะครับ หรือจะเซฟเป็น เอ ไอ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องยุ่งยาก แต่ก่อนส่งไปก็ต้อง ขอ Ctrl Shift O นะครับ Create Outline ซะก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าก็เป็น ออกแบบป้าย Backdrop แบบโค้งนะครับ ที่ สามจุดสาม สามคูณสาม เมตรนะครับ วันนี้สวัสดีครับ